สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้หม่องนี่อีสานมาไกลเด้อพี่น้องขออนุญาตข้ามเขตหากินต่างพื้นที่เด้อพี่น้องครับ เพื่อที่มานำหาแหล่งกำเนิดแหล่งขายนะครับแหล่งขายสินค้าการเกษตรนะครับเครื่องจักรการเกษตรนั่นก็คือรถเกี่ยวข้าวมือสองญี่ปุ่นเนี่ยครับ ร้านลีมอเตอร์เนี่ยครับมาไกลเด้อครับมื้อนี้ออกบ้านจะเศร้าพุ่นนะ นี่ครับมาถึงหน้าร้านเพิ่นแล้วครับ ได้พรีเซนเตอร์สาวสวยบุญได้ครับเฮียเราจัดให้มื้อนี้ให้พาชมร้านอย่างดีก่อนอื่นไปรู้จักกับมันพรีเซนเตอร์เขาก่อนครับหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้ออย่างเจ้าอ่ะ
หนูชื่อไม้ค่ะ
ซื้อไม้ มื้อนี้เป็นพรีเซนเตอร์เนาะครับเป็นร้านตั้งอยู่ใส่ครับในพื้นที่ร้านนี่
อยู่โนนอำเภอโนนสูง ตำบลโนนสูง อยู่ตำบลดินอำเภอโนนสูงค่ะ
ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยเนาะมิตรภาพเลย
ติดถนน ติดถนนมิตรภาพค่ะ
นี่ครับตามเบอร์โทรนี่เด้อพี่น้องครับโทรติดต่อได้เบอร์นี้บ่ครับนี่ เบอร์โทรใส่ได้อยู่มันบ่
ใช่ค่ะ เบอร์โทรโทรได้เลยค่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวก่อนอื่นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ สิมาเริ่มต้นรู้จักกับร้านลีมอเตอร์ก่อนครับดำเนินธุรกิจมาหลายปีแล้วตีครับเนี่ย
เปิดมานานแล้วค่ะ มากกว่า10 ปีค่ะ
โอ้ขายประเภทใดเนี่ยครับในร้านนี่
จะขายเป็นรถดำนาค่ะ รถดำนารถเกี่ยวข้าวค่ะ
โอ้ รถดำนารถเกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เขาก็จะไปเบิ่งแบบคร่าวๆเนาะนะเนื่องจากว่าสินค้าในโกดังนี่หลายร้อยรายการแม่นบ่ครับมีหลายบ่ครับช่วงนี้
ได้ มีเยอะค่ะ
โอ้
แต่ว่าส่วนมากก็เป็นรถเกี่ยวกับรถดำนา
เน้นสองอย่างนี่แม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะเน้นรถเกี่ยวกับรถดำนาค่ะ
โอ้ รถเกี่ยวกับรถดำนา ส่วนมากลูกค้านี่ทั้งใดครับที่เพิ่นมาซื้อไปใช้งานเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นโซนอีสานกับโซนเหนือค่ะ
โอ้โซนเหนือโซนอีสานโน้นเหมาะกับสำหรับพื้นที่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ มันเหมาะสำหรับพื้นที่
เอาเดี๋ยวพี่น้องผมสิ
นาดอนยิ่งนาเล็กค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะให้พาพี่น้องชมเบิดทุกคันแล้วสิเบิ่งสเปคคร่าวๆเด้อพี่น้องพี่น้องสนใจคันใดก็ค่อยมาสอบถามตามหน้าเราหรือว่าตามแอดมินเพิ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาเริ่มต้นจากคันแรกเลยเนาะนะเอาคันนี้เด้อครับนี่เป็นรถดำนา
ได้ค่ะ อันนี้เป็นรถดำนาคูโบต้า XPU 650 ค่ะ
ครับ
จะอยู่ที่ประมาณ 14 แรงค่ะ
14แรง
เป็น 6 แถวปลูก
6แถวปลูก
ใช่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่
คันนี้
เป็นคูโบต้าจะใช้กับอะไหล่บ้านเราได้
อ๋ออะไรมีอยู่ตัวเนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับตัวเนี่ย
คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ88,000 ค่ะ
88,000เนาะอันนี้ก็รถดำนาอีกแต่ว่าเล็กมาอีก
อันนี้ก็รถดำนาค่ะ 4 แถวค่ะ เป็น XPU 450 ค่ะ
ครับ
แต่อยู่ที่ประมาณ 9 แรงม้าค่ะ
เอาแรงมา
ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ราคาอยู่ ที่50,000กว่าบาทค่ะ
นี่พอแล้วพระเอกให้ไรรถเกี่ยวข้าวของเราเป็นบอกครับนี่
ใช่ รถเกี่ยวข้าวสองแถวรองกระสอบค่ะ AR 216 16 แรง
โอ้อันนี้แบบรองกระสอบ
ใช่
แล้วเข้าทั้งใดครับนี่มีงานชมหลายหลายด้วยครับนี่สินค้าเพิ่น
ทางเข้าก็จะแคบๆหน่อยค่ะ เพราะว่าของเยอะ
ของเยอะโอ้อันนี้ก็เอื้อนจากแถวก็สองแถว
เขาเรียกว่าสองแถวเกี่ยวค่ะรองกระสอบค่ะ ยันมา
ครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคา 78,000ค่ะ
78,000เนาะแบบรองกระสอบที่เข้าไปชมทางไหนได้ทางใดครับนี่
ข้างในโอ้ข้างในจะเข้าไปลำบากหน่อยค่ะ
โอ้มีมันจังใดที่เห็นลายรุ่นลายขนาดรุ่นนี้เด้อครับมอนี่เด้อสนี่รุ่นนี้เป็นอุ้มเด้อนี่แม่นบอกครับ
ใช่ค่ะ คันนี้คูโบต้า NR 16ค่ะ
สองแถวคือกันบอกครับ
สองแถวเกี่ยวเหมือนกันค่ะ แต่เป็นรุ่นอุ้มค่ะ
รถอุ้ม จากแรงครับเครื่องรุ่น
16แรงค่ะ เครื่องสามสูบค่ะ
3 สูบ 16 แรงคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคา 88,000ค่ะ
88,000
ราคานี้คือเช็คระบบพร้อมใช้งานเลยค่ะ
โอ้ส่วนมากที่มาปรับเช็คระบบให้ก่อน
ใช่ ก่อนส่งเช็คระบบก่อน
ครับแล้วคันนี้เด้รถดำนานี่รุ่นน้อย
อันนี้คันนี้ก็รถดำนาคูโบต้าค่ะ
ครับ รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับจากแรงเนี่ย
ตัวนี้9แรงค่ะ
เอาแรง
ราคาที่50,000กว่าบาทค่ะ เป็นหัวปักคู่
50,000 กว่าบาท โอ้อันนี้จากแถวครับนี่
ห้าแถวค่ะ
อันนี้เด้มิซู รถดำนามิซูนี่เด้ครับจากแถว
อันนี้รถดำนามิซูมันยังไม่ได้ประกอบ
โอ้ต้องประกอบอีก
ใช่ค่ะ
แล้วราคาคร่าวๆประมาณใดครับนี่
มิซูคร่าวๆก็ราคาอยู่ที่60,000กว่าบาทค่ะ
60,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้แปลกๆนี่เด้ครับรถอีหยังนี่
อันนี้ รถดำนาเดินตามค่ะ
นี่นะคันเนี่ย
จะมีอยู่ก็ไม่รู้คันมาลูก
โอ้รถอะไรโอ้นี่แบบเดินตามก็มี
ใช่อันนี้
ครับ
รถดำนาเดินตามสองแถวค่ะ
ยี่ห้อยันมาเนาะ
ยี่ห้อยันมาค่ะ
คนที่จากแรงครับรุ่นนี้น้อยยังจะ
รุ่นน้อยๆก็อันนี้อยู่ประมาณ5-6แรงอะค่ะ
5-6 แรงราคาประมาณใดครับนี่
ราคาคันนี้อยู่ที่10,000ค่ะ
โอ้ 10,000
ใช่
นี่ก็มีซูคือกัน
10,000 12,000 15,000แล้วแต่รุ่นนะคะ
ครับราคาเนาะหามาพอรถเกี่ยวอีกแล้วครับรถเกี่ยวอีกยี่ห้อนึงนี่มิซูนี่ครับนี่
ใช่ค่ะราคา อันนี้มิ รถเกี่ยวมิซู BM4 ค่ะ
ครับ อันนี้
รุ่นรองกระสอบสองแถวเกี่ยวเหมือนกัน
รองกระสอบสองแถวเกี่ยวเครื่องจักรแรงครับ
ใช่ค่ะ เครื่อง 14แรงค่ะ
14 แรงราคาเริ่มต้นประมาณใดครับนี่
ราคาคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่78,000ค่ะ
78,000 เนาะ
เครื่องสามสูบค่ะตัว
แบบล้อมกระสอบ
แบบรองกระสอบ
อันนี้ก็เป็นรถดำนารถดำนาคันนี้เท่าใดครับเนี่ยอิเซกินี่
ดำนาอิสกิ5แถวตัวนี้อยู่ที่68,000ค่ะ
68,000 คันนี้คูโบต้า
เช็คสภาพพร้อมใช้ อันนี้คูโบต้า
รถดำนาคือกัน6 แถว
รถดำนาเหมือนกัน6แถว
จากแรงครับรุ่นนี้
รุ่นนี้11แรงค่ะ
11 แรงราคาเริ่มต้นเท่าใดครับ
11แรงตัวนี้อยู่ที่69,000ค่ะ
69,000รถเกี่ยวอยู่ใส่นี่ครับรถเกี่ยวนี่ รถเกี่ยวเขานี่กำลังฮิตนี่ครับไปสนามไปเบิ้งดูครับอันนี้เด้อท่านไทยเราตีว่ากันไหน นี่คันนี้บ่ทันไทยจากเที่ยนี่
อันนี้ SR 16 SR 16รองกระสอบเครื่อง3สูบค่ะ
ครับ
16แรงค่ะ
คูโบต้าเนาะ
คูโบต้าค่ะสองแถวเกี่ยวเหมือนกัน
อ๋อสองแถวเกี่ยว
ใช่ รถดำนาจะรถคูโบต้ามันจะมี หลายตัว SR 16 SR 14
ครับ ครับ อ๋อราคาเริ่มต้นเท่าใดครับนี่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่85,000ค่ะ
85,000เด้อพี่น้องคันบางใหญ่แล้วรุ่นใหญ่ขึ้นมามีหลายๆแถวเกี้ยวนี่มีบ่ครับ
ตอนนี้ไม่มีของเลยค่ะ
อันนั้นทั้งนี้เด้แดงๆนี่เด้ยันมากคืองามเท่เนี่ย
อ๋อ อันนี้ยันมาตัวนี้ราคาที่48,000 ค่ะ
โอ้
เป็นเครื่องหนึ่งสูบ
รถนี่
ราคาเริ่มต้นเลยค่ะคูโบต้ารอง้ยันมารองกระสอบค่ะ
โอ ลองกระสอบเครื่องหนึ่งสูบ
ใช่ค่ะ
สองแถวเกี่ยว
CA 85
โอ
เช็คระบบ้พร้อมใช้
ครับราคาถือก็มูในร้านบ่เนี่ยครับ
ใช่ราคาถูกที่สุดเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันสูบเดียว
ใช่ เพราะมันสูบเดียว
คันลายสูบก็สิแพงขึ้นแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่พี่น้องเห็นบ่ขนาด5 ปีนี่ครับเอาคันนี้ใช้งานได้เลยบ่ครับนี่
ใช้ได้เลยค่ะ
โอ้นี่พี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ด่วนๆมาเด้อครับล้อกระสอบเกี่ยวนะเจ้าของนี่สบายสบายแม่นบ่ครับแล้วคันนั้นเด้ครับยี่ห้ออย่างนั้นนะมีอุ้มนั่นนะ เขาเข้าจังใดนะ
เป็นคูโบต้ากับยันมาค่ะ
คูโบต้าเนาะพี่น้อง เราเอาของไว้บ่มีหมองเข้าเลยแม่นเบิดเลยพี่น้องครับ
ไม่มีทางเดินเลยค่ะของเยอะ
แบบ ของลายแม่ครับเพิ่นชมสินค้าบ่ได้อันนั้นก็พร้อมใช้เลยบ่ครับนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมใช้ค่ะ
เท่าใดครับราคา
108,000ค่ะ
โอ้มันสเปคใดครับคือแพงกว่าหมู่ในคันคูโบต้าเนี่ย
คูโบต้าตัวนี้เหมือนมันจะคล้ายคูโบต้า บ้านเราค่ะคูโบต้าไท้ยอะไรบ้านเราได้
โอ แบบซี่เพิ่นของใหม่มีในบ้านเฮาแล้วติครับคูโบต้ารถเกี่ยวข้าว
ใช่ค่ะ
โอ้เริ่มมีแล้ว แล้วคันต่อไปพูนนี่พุ่นมีหยังครับพุ่นเนี่ย
ยันมาค่ะ
คันนั้นยันมา
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าใดครับยันมา
ยันมา98,000ค่ะ
98,000เป็นอุ้มเนาะแม่นบ่ครับ
เป็นอุ้มค่ะ
โอ้ก็รุ่นใหญ่คือกันบ่จากแถวเกียวนะ
สองแถวเกี่ยวค่ะ
สองแถวเกียวตินะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทั้งไหนพุ่นเด้ครับใหญ่ๆพุ่นเด้พุ่นน่ะ สองแถวเกี่ยวคือกัน
สองแถวเกี่ยวเหมือนกันยันมาเหมือนกันค่ะ
ยันมาราคาเท่าไหร่ครับนั่นน่ะ
ราคา98,000ค่ะ
98,000โอ้ยงานสวยพี่น้องเลย พุ่นน่ะครับผมดูพุ่นน่ะแล้วคันนั่นเด้ครับใหญ่ๆก็มูข้างต้นไม้นั่นเด้ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ
อันใหญ่ๆค่ะต้นไม้
มันมีสองคันพุ่นเลย
นั่นน่าจะเป็นสี่แถวหรือห้าแถวนี่แหละ
นี่เหยียบได้บ่เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องพุ่นน่ะครับทางไหนก็มีสองคันพุ่นนี่พุ่นน่ะ
ค่ะ
โอ้รุ่นใหญ่ขึ้นมาแม่นบ่ครับนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ รุ่นใหญ่ค่ะสี่แถวห้าแถวค่ะ
สี่แถวห้าแถวราคาประมาณใดครับ
สี่แถวห้าแถวก็อยู่ราคาที่ประมาณ180,000
180,000แพงที่สุดในร้านแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วแดงๆฟ้ากันหมู่นี้ยี่ห้อหยังกว่าครับ
เด็ก คูโบต้าเหมือนกันค่ะ
คูโบต้าราคาประมาณใดครับ จักไก่เลียวบ่เห็น
คูโบต้าเหมือนกันก็ราคาก็ไม่เกินกันเยอะละค่ะ
โอ้นี่พี่น้องรถเกี่ยวรถพวกอะไรอีหยังก็เป็นอะไรมือสองกับมาหาที่ร้านได้มันบอกครับ
ใช่ค่ะอะไรหาที่ร้านได้ค่ะ
พวกรถดำนารถเกี่ยวนี่ครับ
พวกหัวปักพวกแท็กยางที่ร้านมีขายค่ะ
แล้วรถเกี่ยวอ่อนเพิ่นฮิตอิเซกินี่เด้ครับส่วนมากอยู่ใส่ในอิเซกิเนี่ย
นี่จะขี่อยู่ข้างหลังเลยค่ะ
อ๋อเอาไปเสี่ยงไว้ทั้งหลังดีครับเดี๋ยวพี่น้องไปเดี๋ยวเราพาน้ำไป โอ้ร้านบ่มีหม่องไว้ของเลยพี่น้องครับเต็มเอียดเลย นี่พี่น้องครับนี่น่าไปเบิ่งคันที่เพิ่นโชว์ก่อนปันนี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งทางนี้ทางนี้เขาได้อยู่แม่นบ่น่ะ
ได้ค่ะ
นี่พี่น้องสร้างเพิ่นกำลังปรับสภาพอยู่นี่ครับ นี่ครับ โอ้อิเซกิทั้งสองคันเลย คันนี้นี่น่านี่เป็นไดสเปกอ่ะ
อิสกิตัวนี้อิสกิ22,000เครื่องสองสูบ
สองสูบ
ใช่ค่ะสองแถวเกี่ยวเป็นรองกระสอบค่ะ
ครับลองกระสอบเนาะคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ใช่ คันนี้ราคา68,000ค่ะ
68,000คันนี้บ่ทันมีเจ้าของแม่นบ่ครับนี่
มีเจ้าของแล้วค่ะ
เอามีเจ้าของแล้ว
อันนี้มีเจ้าของแล้วไปอำเภอปักธงชัยค่ะบ้านเลยค่ะ
โอ้ คันนี้เสียใจเด้อพี่น้องเบิ่งซื่อๆมีเจ้าของแล้วคันไหนนี่ก็จองแล้วคือกันนี่ครับอีเซกิคือกันบ่เนี่ยนะ
ใช่อันนี้ก็จองแล้วค่ะอิสกิ
โอ้ รถร้องกระสอบขายดีก็รถอุ้มดีครับ
ลองกระสอบอันนี้ไปศรีสะเกษค่ะ
ไปศรีสะเกษด้วยพี่น้องจองแล้วเด้อ FC ทางศรีสะเกษเบิ่งรถเด้อพี่น้องครับเนี่ยผมมาถ่ายเห็นแล้วสร้างกำลังเช็คอุปกรณ์ในพร้อมไปแล้วพี่น้องครับ ทั้งพูดได้น่าไปเบิ่งยันมาน้อยปะนั่นเห็นเดียวเห็นแล้วพี่น้อง ไปแบบรวบรัดเลยเด้อครับผมของแล้วหลายแท้พี่น้องเอ้ยมือเนี่ย เอาแบบผ่านด้วยสายตาก็โถโอ้เอาคันนี้ก็ได้ครับเนี่ยมิซูอีกยี่ห้อหนึ่งนี่
อันนี้มิซู VM2 ค่ะ
ครับ
เครื่องสองสูบสองแถวเกี่ยวรองกระสอบ
เครื่องสอง ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา58,000ค่ะ
58,000ที่มานี่สามยี่ห้อแล้วมั้งครับมีจากยี่ห้อเนี่ยร้านเจ้าเนี่ย
ก็มีคูโบต้ายันมา อิสกิมิซูค่ะสี่รุ่นค่ะ
อ๋อสี่รุ่นสี่ยี่ห้ออันนี้ก็ยันมา
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ยันมาค่ะ
ครับโอ้ย ทั้งหลังเม้นเบิดเลยตีครับเดี๋ยวเบิ้งนั่นนะ
ใช่ค่ะ ข้างหลังหมดใช่เลยค่ะ
โอ
แต่ข้างหลังก็จะเป็นที่เก็บของก็จะเลอะๆหน่อย
้ ครับนี่
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะ
คันนี้ดีครับราคาเท่าไหร่นี่
คันนี้ราคา48,000ค่ะ
48,000นี่คันนี้ก็สวยคือกันครับนี่1 CA 180
CA 180คันนี้ราคา78,000ค่ะ มีสปริงไดเวอร์ มีตัวช่วยเกี่ยวข้าวล้มค่ะ
โอ้นี่ตัวนี้เกี่ยวเข่าร่วมได้หมดครับคันนี้
ใช่
นี่พี่น้องไอ้ตัวนี้
มีตัวช่วยเกี่ยวข้าวล้มมีสปริงไดเวอร์
โอ้
18แรง
18 แรงเลย
รองกระสอบ
สองกระสอบครับรุ่นนี้เท่าใดก็ครับรุ่นนี้
รุ่นนี้ 88,000ค่ะ
โอ้รุ่นนี้สวยเด้อพี่น้องครับเกี่ยวเข่าร่มนี้ได้สบายเลย ตัวสองแถวเกี่ยวแล้วว่านี่พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งคักๆคันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วแม่นบ่ครับนี่
อันนี้ก็พร้อมใช้งานค่ะ
นี่บ่ทันมีเจ้าของแม่นบ่
ยังไม่มีเจ้าของ
นี่พี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่เบิ่งเอานี่คันนี้นี่เพิ่นสิมีแนวเกาะเข่าร่มขึ้นมานี่ แล้วสมจังซี่เกี่ยวเข่าร่มบ่ได้ติครับนี่
เกี่ยวได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะช้ากว่าต้องใช้ประสบการณ์กว่า
อ๋อ แม่นต้องค่อยเกาะขึ้นมาเนาะ
ใช่
เบิ่งดูพี่น้องรถเราหลายหลายเด้พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ
ค่อยๆยก
นี่ครับคันนี้รถใหญ่ขึ้นมาอีกน้อยนึงนี่ได้คูบูต้านี่ได้เนี่ย
คูโบต้า R1 ค่ะ สามสูบ
รถนี่เพิ่นเป็นยังไงครับเป็น
จะเป็นสามแถวเกี่ยวล้อกระสอบค่ะ
อุ้มกับ ล้องกระสอบคือกันครับ
สามสูบแรก
สามแถวเกี่ยว เจ้าว่าอยู่หันก็ได้ผมย่างเข้ามาเองกันเจ้าย่างยาก นี่พี่น้องมาเบิ่งทั้งหน้ามันก็ดีโก้ครับนี่ ปาดนี่ ครับ น้องกระสอบโอ้คันนี้ท่วมหัวผมเลยครับคันนี้ใหญ่พี่น้องครับนี่ราคาเท่าใดหน้าคันนี้
อันนี้ราคาอยู่ 110,000ค่ะ
110,000โอ้มันก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะพี่น้องผู้หนักท่วมหัวผมเลยครับบัดนี้ โอ้ ทั้งไหนพุ่นเบิ่งได้บ่หน้าไปได้บ่เจ้ามาได้บ่เจ้าใส่เกิบยังผมไปได้เบิดเดี๋ยวพูดเหลียวเห็นรถเกี่ยวใส่ไล่อยู่ว่ะไป
ไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะลื่นๆหน่อย
เลยค่อยล่างเอาหิมะมาเบิ่งในกับมาฮอดแล้วนี่
เป็นโคลนเหมือนไปนาเลยแหละ
เจ้
ใช่ค่ะ
นี่คันนี้เด้ครับนี่สิได้ใช้ง่ายบ่นี่
โอ้คันนี้ ยังไม่ได้เช็คเลยค่ะ
โอ้รถอุ้มครับนี่รุ่นนี้คันประมาณเท่าไหร่ครับคันเฮ็ดแล้ว
คันนี้ถ้าทำเสร็จแล้วราคาอยู่ที่88,000ค่ะ
88,000นี่ครับคันน้อยๆมันมีอุ้มมันก็สิแพงขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เครื่องยนต์เด้ครับจากสูบรุ่นนี้
เครื่องยนต์ตัวนี้สามสูบค่ะ
สามสูบก็สิแพงก็สูบหนึ่งเด้อพี่น้องครับนี่
ใช่สามสูบก็จะแพง
อ๋อ
อันนี้คือ
นี่มันยัง
ถังใส่ปุ๋ยค่ะ
ถังใส่ปุ๋ย
ถังใส่ปุ๋ยที่ติดกับรถไถหว่านปุ๋ยหว่านข้าวหว่าน้ขี้ไก่ได้ในนา
โอ เอา เครื่องจักรต่างๆนานามีบัดเดียวพี่น้องหาเอา ผมทายแบบผมคันผมไม่ได้ถามพี่น้องน้ำมาสอบถามตามเบอร์โทรได้ครับนี่ จังรถอันนี้มันคืออย่างนั้น
อันนี้รถตัดหญ้านั่งขับค่ะ
อ๋อรถตัดหญ้ากับมีครับรถเกี่ยวข้าวรถผู้น่ะครับมีแต่รถเบิดแม่พี่น้องอยากเบิ่งคันใดผู้น่ะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้ผมก็ที่ท้ายของเราหลายๆจริงสิล่ะพี่น้องมาฮอดแล้วจังมิดสู้ตัวใหญ่ๆสิได้หน้านี่มันได้ง่ายบ่นี่
บางตัวก็จะเป็นรถอะไรสำหรับลูกค้าค่ะ
อ๋อ เป็นอะไรเนาะ
ใช่
ลูกค้าหาอะไรบ่ได้ก็มาถอดแม่นบ่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคันมีคนสั่งอยากได้ก็สิปรับสภาพให้แม่นบ่ครับนี่
ใช่ค่ะ
โอ้รุ่นสามแถวคือสี่แถวก็หน้าเพิ่นเอิ้นนี่ มิตซูใหญ่นี่ เก่ากึกเลยเด้พี่น้องบ่ได้ใช้ง่ายดอกคันสร้างรุ่นนี้ครับนี่
สามแถวค่ะ
สามแถวเนาะ ราคาก็สิแรงขึ้นมาแม่นบ่นั่นนี่
ใช่ค่ะสามแถวก็จะอยู่แสนกว่าบาทค่ะ
แสนกว่าบาทเด้ครับเป็นอุ้มพร้อมเด้ครับมิตซู นี่คูโบต้าคันนี้ใครแน่ครับเนี่ย
คูโบต้า SR 14ค่ะ 14 แรง3สูบรองกระสอบค่ะ
อ๋อ สามสูบ รองกระสอบ
ตอนนี้จะส่วนมากจะเหลือแต่รองกระสอบค่ะ อุ้มขายดีค่ะ
ครับโอ้อุ้มขายดีก็
ใช่
รองกระสอบ
ตอนนี้เป็นหน้าเกี่ยวรถดำรถเกี่ยวจะขายออกจะหมดแล้วค่ะ
นี่อ๋อรถเกี่ยวขายดีขายดีพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศก่อนเพียทั้งนี้กับสภาพใหม่ๆอยู่ด้วยนี่แม่ครับแม่นบ่
มีใช่ค่ะ แต่ว่ามันเลอะ
อ๋อมันมีจาก100 คันเนี่ยหน้าอุ่น
หน้าที่10 ไร่ก็มีของเต็มหมด10 ไร่อะค่ะ
เต็มหมด10 ไร่เลย เจ้าบ่มีรองเท้าบูทเลย เพื่อคันใหญ่ๆก็โมหุ่นน่ะผู้น่ะอยากเห็นนั่นนั้นไปทั้งใดทั้งนี้ตี
ใช่ค่ะ ต้องไปทางนี้แหละ
ไปได้ซ้ำใดเจ้าหมาได้บ่ ผมหมาได้เบิดเด้เนี่ยผมว่าย่านขีดตมเด้ จ้ะพี่น้องให้ชมบรรยากาศเลยสอบถามบ่ไหวแล้วหลายโพดพี่น้องครับบริยันมากก็มีอันนี้ยี่ห้ออย่างบุญ
ตามไม่ทันแล้วมันเลอะ
<laughs> แล้วย่านขีดตมครับผมว่าย่านเด้พี่น้องผมมาเห็นแล้วผมเป้าอยากใครพี่น้องเบิ่งเบิดเบิดเลย
ไถก็มีค่ะ
ไปหารองเท้าบูทมาใส่แม่หน้าเจ้าอ่ะ นี่เด้คันนี้นี่คืออุปเปาะอยู่เนี่ยรถอุ้มเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรองกระสอบยันมาค่ะเป็น EE 3ค่ะ
ร้องก็ ครับ
EE 3เครื่องของสูบค่ะ
เครื่องสองสูบราคาเท่าไหร่ครับคันเนี่ย
58,000ค่ะ
58,000เด้อพี่น้องคันนี้ โอ้คันนี้คือพอฟังเนี่ยครับนี่ ต้อง โอ้เป็นรองกระสอบเนาะ พี่น้องเห็นบ่บุญนะมีแต่รถเด้ครับผุดคันนั่นก็งามผู้ใดมักมิตซูนี่ เรามีซียี่ห้อครับในร้านเราเนี่ย เป็นคูบูต้ายันมาอิเซกิมิตซูบิชินี่แหละครับนี่ แต่ว่าอันเราย่านขี่ตม ไหมผมสิส่งสัญญาณได้ซ้ำใดน้อเนาะ เจ้ายองยองไปได้ว่าน่าเดี๋ยวผมย่างเองเลยคอยยองไปเด้อ อยากให้เพิ่นเห็นคักๆ <laughs> ผมมีรองเท้าบูทไว้เนาะเจ้าแม่เอาเบิ่งพี่น้อง
อันนี้รถอัดฟาง
ถ่ายรถอัดฟางโน่นเนี่ย
รถอัดฟางค่ะ
รถอัดฟางก็มีอีก
มีรถอัดฟางค่ะ มีเครื่องไม่ต้องติดกับรถไถเป็นเครื่องเบนซินค่ะ
อ๋อเครื่องเบนซินก็มี
ใช่
ครับคันนี้เดี๋ยวรถอัดฟางนี่แพงบอกครับนี่
รถอัดฟางมีราคาอยู่ที่38,000ค่ะ เป็นเครื่องเบนซิน
38,000 เนาะ อัดแบบออกมาเป็นก้อนเลยเป็นบอกครับ
ใช่ค่ะออกเป็นก้อนกลมค่ะ
อ๋อพี่น้องผมมาหน้าฝนครับ <laughs> กัดมาหน้าแล้งก็สิเห็นเบิดได้เนาะครับเป็นบ่บุญเบิ่งหญ้าคุ้มอยู่นี่แม่นเบิดเด้พี่น้องครับพุ่นน่ะ
อันนี้รถเกี่ยวเดินตามค่ะสองแถว
โอ้รถเกี่ยวเดินตามก็มีอีกไว้เบิ่งพี่น้องรถเกี่ยวเดินตามมาโอ้ยมันเห็นแต่หญ้า <laughs> มันใส่งานได้ยุติเนี่ยนะต้องปรับสภาพ
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะเต็มระบบใช้ได้ทุกคันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้หน้าฝนหญ้ามันก็จะงามหน่อย
โอ้ โอ้ใช้ได้ทุกคันมานะแบบเดินตาม
รถเกี่ยวเดินตาม หนึ่งแถวสองแถวค่ะ
โอ้นี่ครับแบบเดินตามใส่ได้เลย
แถวค่ะหนึ่งแถวก็จะอยู่ราคาที่10,000 ถึง 12,000
โอ้อันนี้หนึ่งแถว
สองแถวก็ราคาอยู่ที่ 15,000 ถึง 17,000ค่ะ
ครับ มันเกี่ยวอ
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพค่ะ
อกมาเป็นเม็ดหรือเป็นหยังเนี่ยครับนี่
เกี่ยวออกมาเป็นต้นค่ะ
อ๋อเกี่ยวออกมาเป็นต้นเด้อพี่น้องรุ่นเนี่ยครับประมาณหมื่น
ใช่เกี่ยวแล้วก็มันมีแบบเกี่ยวแล้วก็มัดแล้วก็เกี่ยวแบบลายค่ะ
อ๋อ มันแบบมัดกับมีพร้อม
ใช่ค่ะ
แบบวางฟอนมีบอกครับแบบวางฟอน แบบวางเลี้ยงกับบอกเขาเอิ้น
ใช่ค่ะเกี่ยวแบบเรียงออกมาก็ได้
อ๋อ ครับ
หรือว่าเราจะใส่เชือกมัดก็ได้
หัวพี่น้อง <laughs> เห็นสภาพจังซี่แล้วว่าใส่ได้เบิดเด้อพี่น้องตอนนี้หน้าฝน
ใช้ได้หมดค่ะแต่ว่าอยู่จาก หน้าฝนมันก็เลยยากเลยยาวหน่อย
ครับมี ตั้งแต่เริ่มต้นหลักหมื่นปีละเนาะครับนี่เอามิซู
ตามาเต็มค่ะ
มาหน้ายองมาเจ้าอ่ะมาทั้งพี่เพียมาได้อยู่ไปหั่นไปหั่นมาได้ <laughs> มาเดี๋ยวค่อยล่างเอา